คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ คุณโจโจ้มาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องของลุงเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนู่นเลยครับ เรื่องนี้คุณโจโจ้ได้รับฟังมาจากไรเดอร์ท่านหนึ่งที่ทำอาชีพเสริมต้องขับรถส่งลูกค้าช่วงกลางคืนทำให้ได้เจอกับเรื่องหลอนๆเหตุการณ์ในย้อนกลับไปประมาณสัก สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับส่งผิดมาแล้วฮะเรื่องเกี่ยวกับการไปส่งผู้โดยสารส่งของส่งออเดอร์เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณโจโจ้กันเลยครับสวัสดีครับคุณโจโจ้
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับคุณโจโจ้
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะสบายครับ
แน่เป็นไรอ่ะ
ผมโดนรถชนมาครับพี่
เฮ้ยหนักไหม
ก็ ก็กระดูกกระดูกขาหักครับ
อีท่าไหนอ่ะ
พักหลายเดือนอยู่โดนเนี่ยแหละขับรถส่งอาหารอยู่เฉยๆเนี่ยรถตู้ก็มาชนเฉยเลยฮะ
โอ้ย
คนคนขับอายุสิบหก
ฮะ มีใบขับขี่แล้วเหรอ
พรบ ไม่มีฮะพรบเลยไม่มีเลย
เราทำไงอ่ะ
ผมต้องใช้พรบรถมอเตอร์ไซค์ผมอ่ะอ่า เขาเรียกว่านะจ่ายออกค่ารักษาพยาบาลไปก่อนครับแล้วผมก็เรียกร้องตังค์จากเขา
แล้ว
ค่าขาดรายได้อะไรเงี้ย
เราจบยัง
จบแล้วครับจบแล้ว
โห มาโอ้โหคนขับอายุสิบหกยังน่ากลัวนะเนี่ย
จริงฮะ
เออนะคือเรื่องอืม็อืมอืม
แล้วก คือคือวันที่สองผมอ่ะผมไปถ่ายรายการกับพี่แจ๊คอะที่สถานีผีดุวันที่สองพฤศจิกา
ครับ อืม
สองธันวาผมโดนรถชนใช่ไหมฮะ
อืม
แล้ววันยี่สิบสองยี่สิบสองธันวาเนี่ยคุณพ่อผมอ่ะขับรถชนกับรถพ่วง รถพ่วงสิบล้อ จริงฮะ
แล้วเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็คือปลอดภัยครับแต่ว่ากระดูกหัก้ทั่วร่างฮะก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ฮะ
โอ โอ้ย
สองเหตุการณ์เนี่ยถ้าเกิดไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่รอดฮะ
โหตกโห จะบอกว่าต่อให้ใส่หมวกกันน็อกก็เถอะแต่อย่าลืมว่าเนื้อหุ้มเหล็กอะ
ใช่ครับ
มอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์แล้วกับรถสิบล้อนี่คือ ไม้จิ้มฟันไปกระแทกไม้ซุงอะ โอ้ย
ตอนที่ผมไปโรงพยาบาลเรื่องพ่อผมอะผมยังใส่เฝือก
อ่า
ใส่เฝือกอยู่เลยอะ
อ่าโอ้โห
ครับ
โอ้ยคุณพ่อหายไวๆนะแต่คืนนี้คือปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วครับแต่ว่ายังติดเตียงอยู่ฮะต้องต้องรอให้กระดูกมันเชื่อมติดอยู่ครับพี่แจ็ค
อ๋อ อ๋อ โอ้โห ต้องรอให้มันสมานก่อนกระดูกนะอาจจะใช้เวลานิดนึง
ใช่ครับ
นะดูดูแลท่านดีๆ
ครับผม
โอ้ฟังแล้วตกใจมากเลยสองเหตุการณ์ที่แบบรถล้วนๆน่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่แจ็ค
โอ
ใช่ครับมัน้ติดกันเลยอะครับ
อือ เอามาคุณโจโจ้มาว่ากันถึงเรื่องนี้กันครับเรื่องของไรเดอร์คนหนึ่งที่เขาไปส่งลูกค้าช่วงกลางคืนแล้วก็ไปเจอเรื่องนี้มาส่งผิด
ครับผม ครับผม
เป็นยังไงอะครับ
ครับผมเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีผมไม่แน่ใจครับประมาณสามปีสองปีสามปีประมาณเนี่ย
ครับ
พี่ไรเดอร์ท่านเนี่ยอายุประมาณห้าสิบกว่าๆฮะแต่ว่ายังคือหุ่นแกยังเฟี้ยวอยู่ผมเรียกแกว่าป๋า
อ่า
อ่าผมเรียกแกว่าป๋า ป๋าเนี่ย ขับไรเดอร์ด้วยกันนี่แหละฮะแล้วก็
อ่า
วันช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยแกจะมีอาชีพเสริมอย่างหนึ่ง
อ่า
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มสองสามทุ่มเนี่ยจนถึงประมาณตีห้า อาชีพนี้นะครับคือบริการผ่านแอปพลิเคชันคือบริการขับรถให้
อืมอืมอืม
เคยเคยได้ยินไหมฮะ
เคยเคยเคย
อ่าก็คือสมมติว่าสมมติว่าอ่าสมมติพี่แจ็คไปแบบมีปาร์ตี้ไปดื่มอะไรเงี้ยเออเวลาขับรถกลับมันจะอันตรายใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะด่านอีก
ครับ อืม อืมอืม ครับ
ก็จะเรียกแอปพลิเคชันเนี่ยอ่าแอปพลิเคชันเนี่ย เรียกมีคนมาขับรถให้อะไรเงี้ยมันปลอดภัยกว่า
อ่าอ่าอ่า ครับ
อ่าทำงานไม่กี่ชั่วโมงครับก็ สามทุ่มถึงตีห้าเนี่ย
อืม
หนึ่งแบงค์เทามีเข้าบ้านนะ
ครับ
รายได้ดีมาก
ครับ
ก็คืนหนึ่งนะครับ ทางป่าเนี่ยก็ขับปกติฮะให้บริการลูกค้าปกติอยู่แถวย่านธุรกิจนะครับแล้วก็ต่องานมาเรื่อยๆต่องานมาเรื่อยๆจนถึง จะออกช่วงออกชานเมืองอ่ะออกแถวลาดกระบังอ่ะผมบอกกันได้ได้
อืม ครับ
มันไม่เกี่ยวกันแถวแถวลาดกระบังแล้วกัน
ครับ
มาส่งลูกค้าเนี่ยที่ลาดกระบังเสร็จแล้วเนี่ย ป๋าเห็นแล้วแหละว่าเฮ้ยแถวเนี่ยอยู่แบบ มีสถานที่บันเทิงพอดีเลย
อืม
พอคิดในใจแล้วยังไงเขาต้องได้ลูกค้า
ครับ
ก็รออยู่ไม่นานครับหลังจากส่งลูกค้าคนนั้นเสร็จรออยู่ไม่นานก็มีงานเด้งเข้า
อืม
ห่างจากตัวป่าแกเองเนี่ยประมาณสองสามร้อยเมตรเองโชคดีก็ไม่ต้องนั่งไปนั่งปกติต้องเรียกเรียกรถ
ครับ ครับ
เรียกรถไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็ดีเลยไม่ต้องไปเสียตังค่ารถ ก็เลยเดินไปได้
อืม
พอเดินไปเนี่ยก็พอถึงสถานที่บันเทิงแห่งเนี่ย ป๋าเนี่ยก็โทรหาลูกค้า
ครับ
พอโทรเสร็จก็ถามว่าลูกค้าอยู่ไหนครับอะไรเงี้ยก็มีผู้หญิงรับฮะ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าเนี่ยอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าทางเข้าเลย
ครับ
ป๋าแกเดินไปก็มีการโบกไม้โบกมืออ่ะโอเคเห็นละก็มีเป็นผู้หญิงสองคนครับกับผู้ชายฝรั่งหนึ่งคน
อืม
ไอ้ผู้ชายฝรั่งเนี่ยน่าจะเต็มคาราเบลเลยฮะ
เมาแล้ว
คือแบบ เมา
อ่า
แต่แต่พอพอยังพอแบบอ่ะยังสวัสดีครับเลยได้อยู่นะแต่ว่าทรงทรงไม่ได้ละ
อ่าอ่า
ก็ผู้หญิงสองคนก็บอกว่าเออ พี่คะเดี๋ยว ช่วยไปส่งเพื่อนหนูหน่อยนะ
ครับ
อืมเดี๋ยวหนูเนี่ย เนี่ยหนูปักหมุดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเปิดว่าเขาเมามากเลยขับรถกลับไม่ไหวแน่นอน
อืม ครับ
ค่ารถเนี่ยมันประมาณห้าร้อยกว่าบาทครับ
ครับ
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงสองคนเขาว่าให้เงินมาแปดร้อยไม่ต้องทอนทิป
อา
เพราะว่ายังไงก็ช่วยดูแลให้หน่อยละกันเอารถเอาลงเข้าไปเก็บในบ้านให้ดีๆอะไรอย่างนี้ที่เขาบอกนะ
อา ครับ
แล้วป้าก็บอกว่าโอเคครับหน่อยขอกุญแจรถหน่อย อะไรอย่างนี้
อา
แล้วก็ผู้หญิงก็ยื่นกุญแจรถให้ แล้วป้าก็บอกว่าแล้วรถอยู่ตรงไหนครับผู้หญิงก็ชี้ไปที่รถ
อา
ปรากฏว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮะ
อา
ไอ้ป่าเนี่ยไม่เคยเจอเคยเจอแต่ขับรถยนต์รถเก๋งอะไรทั่วไปอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ขับมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์แบบอ่าระดับบิ๊กไบค์ครับที่เป็นเกียร์ออโต้นะแต่ผมไม่ได้เอ่ยยี่ห้อแล้วกัน
อา อา ได้ครับ
อ่าครับผม เสร็จแล้วเนี่ย ก็อุ้มแล้วก็ไม่ใช่อุ้มเนี่ยประคองฝรั่งขึ้น
อา
ขึ้นเรียบร้อยก็ฝรั่งก็พูดไทยได้ครับพูดไทยได้ฟังไทยรู้เรื่องอยู่
ครับ
ไอ้หมุดเนี่ยที่เขาปักปลายทางเนี่ยมันเขียนว่าซอยบ้านสวน
อืม
จุดจุดจุด ป่าก็โอเค ได้ได้เลยครับเนี่ยฝรั่งก็พอรู้เรื่องอยู่ครับแต่ว่าเขาขอซุกหน่อยเขาขอซุกหน่อยเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามองทางแล้วเขามึนหัวเขาจะอ้วกเขาบอกนะ
ครับครับ
ฝรั่งเขาก็เลย อ่าซุกตรงหลังหลังป่านั่นแหละ เสร็จแล้วก็ขับกันไปตาม จี พี เอส อะป่าแกก็
อา
จัดการเปิด จี พี เอส ตามไปตามทางฮะแล้วก็เปิด
อา
จี พี เอส มอเตอร์ไซค์ไป ขับไปเรื่อยๆครับสักประมาณครึ่งทางนะฮะครึ่งทางมันก็ให้เลี้ยวเข้าซอย
ครับ
พอเลี้ยวเข้าซอยเนี่ย ซอยเนี่ยมันเป็นซอยอยู่ด้านแถวแถวชานเมืองฮะซึ่งมันจะไม่มีไฟเลยมันมืดมากสองไฟข้างทางไม่มีเลย
อืม
หรือมีก็ไม่รู้นะฮะหรือว่าไม่ติดก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
เออพอเข้าไปเรื่อยที่แรกก็เป็นถนนปูนอยู่แหละพอมาครึ่งทางเนี่ยครึ่งซอยเนี่ยจะเป็นลูกรังแหละ มีอารมณ์เหมือนเป็นทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยเริ่มลึกเริ่มลึกขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม อืม
จนสุดทางพอสุดทางเนี่ย จี พี เอส อ่ะ ไอ้สุดทางข้างหน้าป่านี่มันเป็นคลอง
อา
แล้วมันมีสะพาน ข้ามคลองสะพานที่ไม่ใช่รถยนต์ไปได้ฮะคือเฉพาะมอเตอร์ไซค์หรือว่าทางเดินสัญจรธรรมดาคนทั่วไปเดินอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
จี พี เอส อ่ะบอกให้ อ่าให้ข้ามคลองไป
อืม
ป่าแกก็ขับข้ามคลองไป
ครับ
ใจแกก็เริ่มไม่ดีละมาถูกทางไปเนี่ยเลยถามฝรั่ง
อืม
ฝรั่งก็ขยี้ตาดูก็บอกโอเคโอเคอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แต่เขาน่าจะเมาแหละ ป่าก็ขับเลียบคลองไปมันเป็นสะพานปูนเล็กมากเลยฮะ
ครับ
ป๋าบอกว่าถ้าเกิดมีรถสวนมาเนี่ยหรือว่าพลาดพลั้งเนี่ยนิดนึงอ่ะคือตกได้เลยมันไม่มีที่กั้นเลย
อา
อืม พอขับพอเริ่มขับ เริ่มขับได้สักพักหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีพวกเสียงแบบมันจะเป็นป่าตาลนะคือมันจะมันจะมีต้นตาลขึ้นเยอะมากเลยแล้วแล้วลูกแล้วลูกตาลตอนกลางคืนมันจะตก
อืม ครับ
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นปกติว่าอาจจะเป็นปกติก็นะคือมันจะตกมาตุบ ตุบ ตุบ อะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็มีเสียงแพะเสียงงัวเนี่ยเหมือนว่าเหมือนแถวนั้นเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์กันแต่ว่ายังไม่เห็นนะไม่เห็นตัวนะแต่ว่าได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยเสียงงัวเสียงแพะตลอดทางเลย
ครับ
ไอ้ฝรั่งนี่ก็ฝรั่งนี่ก็นอนอย่างเดียวเลย แล้ว ป๋าแกก็ขับตามทางเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปที่มันมันเลี้ยวขวาเข้าไปที่มันเป็นแบบ
อา
มันเป็นคล้ายๆกำแพงแล้วมันถูกตีอ่ะตีให้มันแตกอ่ะเพื่อจะให้เดินเข้าไปได้อ่ะเพื่อจะให้รถมอเตอร์ไซค์เล็กๆหรือว่าคนเนี่ยเดินเข้าไปได้
อืม อืม
มัน <laughs> มันเริ่มไม่ใช่ทางแล้วทีเนี้ย
ครับครับ
พอพอเลี้ยวเข้าซอยไปเนี่ยไอ้ตรงปูนไอ้ปูนกำแพงปูนที่เขาทุบแตกอะนะ
อ้อ
พอเข้าไปเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็นทางอันนี้เป็นทางดินละ
ครับ
เป็นทางดินแล้วก็ข้างทางนี่ก็เป็นป่าเป็นบึง
อืม
ขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆเออเหมือนเหมือนว่าทางเนี่ยมัน มันจะเริ่มเข้าไปในหมู่บ้านแล้วแต่หมู่บ้านมันมืดมากเลย
ครับ
ไปถึงที่หมายละเห็นเห็นเห็นป้ายเขียนว่าซอยบ้านสวน
อืม
เลี้ยวเข้าไปเลี้ยวเข้าไปซอยบ้านสวนเออมีบ้านจริงด้วย
ครับ
แต่มืดนะมืดหมดเลยเป็นบ้านคล้ายๆบังกะโลบ้านไม้อะไรประมาณเนี้ยฮะ
ครับ
ไม่ใหญ่มาก
ครับ
หลายๆหลังเลย
อ้อ
แล้วก็ ก็ส่งฝรั่งเสร็จ ฝรั่งก็ เดินงุ้มงามงุ้มงามเขาเขาบอกให้จอดตรงนี้เลยเขาบอกให้จอดตรงในบ้านหลังแรกอ่ะ
อืม
ฝรั่งก็เดินขึ้นบ้านไป รถก็จอดไว้อยู่ตรงนั้น
ครับ
ป่าแกก็โอ้สบายใจแหละแปดร้อยบาท
อา
งานหนึ่งแปดร้อยบาท
ครับ
หลังจากที่กำลังเดินสบายใจออกจากบ้านสวนอยู่เนี่ย แกก็นึกขึ้นได้ว่าอ้าว อย่างนี้แกต้องเดินออกจากออกจากซอยนั้นเลยดิ
โอ้โฮเข้าขับขี่มอไซค์เข้ามายัง ดูลำบ๊ากลำบาก
ครับผม
เออ
เสร็จแล้วเนี่ยแกก็เลยเรียกเรียกรถทางแอปพลิเคชันนะฮะ
อา
ไม่มีรถสักคันเลยไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์อะไรอย่างเงี้ย
อา อา ครับ
ไม่มีเลยฮะ
เออ
ไม่มีผู้ให้บริการตรงนั้นเลย
เออ
ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร ก็พยายามเดินเดินจาก จากถนนเข้าไปถึงบ้านสวนนะมันประมาณโลนึงอ่ะพี่แจ็ค
อืม ค่ะโอ้ไกลไกลไกล
ไกลนะสำหรับเดินอ่ะ ไกล
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยพอเดินเดินออกจากซอยเนี่ยเดินออกเรื่อยๆเนี่ย
อา
ไอเสียงแพะเสียงวัวเนี่ยก็ยังก็ยังได้ยินอยู่นะฮะ
อืม
อืมแล้วพร้อมกับเสียงจิ้งหรีดตอนกลางคืนเนี่ยมีแค่ก็มีแต่ไฟฉายจากของแกแหละที่ส่องเดินส่องตามทางอยู่
ครับ
แกบอกตอนบอกตอนนั้นนะขณะเดินอยู่แกรู้สึกว่าใจมันตกใจมันเสีย
อา อา
ใจมันตกใจมันเสียด้วยบรรยากาศอะ เดินมาเรื่อยๆแล้วเสียงพอพอไปถึงไอ้ซุ้มต้นตาลเนี่ย ไอ้ตุบๆเนี่ยก็มาอีกแล้ว
อืม
อืมดันตุบตุบตุบ
อืม ครับ
แกก็พยายามเดินเข้าไปเรื่อยๆจะถึงไอ้ถนนปูนที่มันเป็นปูนเล็กๆอยู่ละที่มันเรียบคลองอะนะ
อืม อืม
เออแกสังเกตเห็นไอ้ลูกตาลลูกหนึ่งอะมันหล่นแปลกๆคือมันหล่นแล้วมันเด้งขึ้นไปข้างบนต่อ
ครับ อืม
แล้วมันก็หล่นขึ้นมาอีกแล้วมันก็เด้งขึ้นไปข้างบนมันอยู่อย่างเงี้ย มันอารมณ์เหมือนเราเดาะเดาะบาสเกตบอลนะฮะ
อา
ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย ป๋าเนี่ยแกก็เอาไฟฉายมาส่องดู
ครับ
ปรากฏว่าแกเห็นเหมือนคนนะนั่งห้อยขาอยู่
อ่า
แล้วก็เอาเหมือนเอาปลาลูกกลมๆเนี่ยเด้งขึ้นมาแล้วก็ปลาลงมาเด้งขึ้นมา
อ่า
ป๋าแกก็ตกใจแกก็ร้องเฮ้ยดังลั่นเลย
อ่า
แล้วก็ไอ้ลูกกลมๆนั้นอ่ะ อยู่ดีๆจากที่มันเด้งขึ้นข้างบนใช่ไหมฮะ
ครับ
มันกลับมาเด้งจะเข้าหาตัวป๋าเนี่ย
อืม
มันมันไม่ใช่ลูกตานะมันคือหัวคน
ครับ เป็นหัวเหรอ
เป็นหัวคน
เฮ้ย
พอมันพอป๋าเห็นจังหวะแล้วว่ามันอาจจะเด้งเข้ามาหาป๋าเนี่ย แกก็ไม่อยู่รอนะฮะให้มันเด้งเข้ามาแกก็วิ่งย้อนกลับไปที่ทางบ้านสวน
อ่า อ่า ครับ
กะว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้อยู่ตรงนั้นอะที่อยู่ในในบังกะโลเนี่ยตรงนั้นอะ
อ่า
จังหวะที่วิ่ง วิ่งหนีอยู่เนี่ย ก็มีแสงไฟไกลๆเลยจากบ้านสวนอะส่องมาเป็นแสงไฟรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
อืม
ปื๊ดมาปากแกก็กระโดดขวางทาง กระโดดขวางทางว่าเออช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
อืม
ปรากฏว่าไอ้รถที่ขับมาก็คือฝรั่งคนนั้นแหละขับรถมา
ครับ
แล้วก็เหมือนว่าเขาบ่นบ่นกับบ่าว่าอยู่พามาที่ไหนเนี่ยนี่มันไม่ใช่บ้านฉันนะ
อ่าอ่าอ้าว
เออ นี่มันไม่ใช่บ้านฉันนะ
ครับ
ป๋าบอกว่าแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเถียงตอนนี้อย่าเพิ่งเถียงตอนนี้
อ่า
ขอขอขึ้นรถแล้วย้อนกลับไปบ้านสวนก่อนได้ไหม
ครับ
เขาบอกว่าเขาจะไม่มีทางกลับไปที่บ้านสวนเด็ดขาดเลย
ครับ
เขาบอกเขาเจอแพะอะไรก็ไม่รู้
อ่า
ป๋าเขาบอกนะครับเจอแพะอะไรก็ไม่รู้ เสร็จแล้วเนี่ยจังหวะที่ฝรั่งก็จะไม่ยอมกลับไป
อ่า
ป๋านี่ก็คะยั้นคะยอให้กลับไปทางนู้นก่อนเผื่อมันมีทางออกอย่างอื่น
ครับ
อยู่ดีฝรั่งแกก็ชะงัก แล้วก็ได้ยินเสียงตุ๊บๆนี่แหละแล้วฝรั่งแกก็กลับรถยอมคราวนี้ป๋าเป็นคนซ้อนแล้วฝรั่งเป็นคนขับ
อืมอืม ครับ
พอขับออกมาเนี่ยตรงบ้านสวนเนี่ยไม่จอดเลยนะไอ
อ่า
คนฝรั่งเนี่ยไม่จอดเลยขับรีบขับบิดเลยไปเลย เลยพอเลยไปนิดนึงอ่ะป๋าเขาหันหันย้อนกลับมาข้างหลังอ่ะ มันมีแพะจริงด้วยฮะ
ครับ
มันมันเป็นแพะที่มันวิ่งคือมันวิ่งไล่กวดนะครับมันวิ่งคือเราเห็นหมาวิ่งไล่กวดรถแต่มันเป็นแพะวิ่งไล่กวดอ่ะ
อ่า ครับ
แต่แพะมันเริ่มตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตัวพองขึ้นเรื่อยๆเออ
อืม
แกก็รีบตบหลังฝรั่งเลยว่าเออ แบบว่าให้ไปไวกว่านี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ออกมาจนได้เป็นถนนใหญ่ฮะออกจากออกจากบ้านสวนตรงนั้นประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลอ่ะก็เป็นถนนใหญ่ละ
อ่า ครับ
เป็นถนนที่รถใหญ่เขาวิ่งกัน พอออกมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปหาตั้งสติกัน นั่งตั้งสติอยู่ไฟสว่างสว่าง เขาบอกว่าไอ้ที่ไอ้บ้านหลังเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ของเขา
อ่า อ่า
ของเขามันจะเป็นหมู่บ้านซอยบ้านสวนเหมือนกันแต่อีกคนละสวน
ครับ
อีกบ้านสวนหนึ่งเพื่อนคืออารมณ์คือเพื่อนเพื่อนผู้หญิงสองคนน่าจะปักหมุดผิดนะครับ
อืม
ก็เลยมาส่งตรงนี้
อืม
เสร็จแล้ว เรื่องตรงนั้นอ่ะก็คือแยกย้ายกันแยกย้ายกันกลับ ป่าก็เรียกรถไอ้ฝรั่งก็พอได้สติก็ส่างไว้ดีทีเนี้ย
ครับ
ก็เลยขับรถกลับไปเอง ไอ้เรื่องเรื่องที่ป่าเล่าให้ฟังอ่ะมีอยู่แค่นี้ครับ
อ่า
แล้วทีเนี้ยผมเนี่ย พอเล่าให้ผมฟังเนี่ยซึ่งมันอยู่บริเวณแถวบ้านผมนะฮะ
อืม ครับ
ผมก็เลย ผมก็ผมก็นึกสงสัยว่ามันอยู่ตรงไหนนะมันคุ้นๆมากเลยตรงเนี้ย
อืม อืม
ผมก็เลยขับรถไปดู
ครับ
ไปตอนกลางวันนะฮะ เมื่อเมื่อไปไม่นานนี้เอง
ครับ
<laughs> ขับรถไปดูเนี่ยเออมันเป็นจริงๆฮะมันเป็นทางอย่างนั้นจริงๆแล้วก็มันเป็นกำแพง
อ่า
ที่มันถูกทุบอ่ะเพื่อจะทะลุตัดเข้าอีกถนนหนึ่งอ่ะ
อืม อ่า
เออมาตัดเข้าถนนใหญ่ได้คือต้องทะลุกำแพงนั้นไอ้บ้านน่ะไอ้หมู่บ้านนั้นมันเป็นหมู่มันเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านครับแต่ว่าตรงนั้นมันร้างเป็นเป็นส่วนของ
ครับ อืม
private ที่มันร้างไปแล้ว
อืมหมายถึงว่าไอ้กำแพงเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้าน
ใช่ฮะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
นั่นแหละแล้วก็
อืม
ไอ้หมู่บ้านเนี่ย เอ่อมันเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก
อ่า ครับ
ซึ่งผมอ่ะ ผมเคยเคยไปเล่ากับพี่แจ็คที่ที่รายการสถานีผีดุอะครับเรื่องแรกอะ
อ่า อ่า อ่า
เออไอตรงเนี้ยเป็นหมู่บ้านเดียวกันเลยครับ
ครับ ไป
หมู่บ้านที่ปล่อยทิ้งร้างส่วนไอ
อืม
ป่าตาลในตรงนั้นอะก็ยังมีอยู่ฮะยังเป็นลูกตาลอะไรอย่างเงี้ยอยู่
อ่า
นี่ครับเรื่องก็ประมาณนี้ครับอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
เท่ากับ เท่าเท่ากับว่าเขาไม่ได้ไปส่งผิดก็ไปส่งถูกตามหมุดแต่หมุดอะปักผิด
ถูกต้องครับหมวดปักผิด
ไปปักที่ไหนก็ไม่รู้
ใช่
โอ้โหดีนะไม่ไม่จะ เป็นอะไรเข้าไปแล้วไม่ได้เจออะไรที่มัน น่ากลัวกว่าผีเนี่ยคือคน อันนั้นน่ากลัวเลยนะ
ใช่ครับใช่
เพราะ
มันเปี่ยวด้วยครับ
เพราะเท่าที่ฟังดูน่าจะเปลี่ยวมาก
ใช่ครับ
เออการปักหมุดนี้ก็สำคัญเหมือนกันคือถ้าไม่ชัวร์ ก็พูดยากอ่ะเพราะคนที่ปักก็ไม่รู้
ครับ
ถูกป่ะคน
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
เออคนที่ปักก็ไม่รู้ไงว่ามันถูกหรือเปล่า
คนที่ปักไม่ได้อยู่คนที่ปักไม่ได้อยู่
ถูก ถูกถูกถูกอ่านะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังตอนกลางค่ำกลางคืนยิ่ง ทำงานเกี่ยวกับการส่งของการส่งผู้โดยสารหรือว่าขับรถไปไหนมาไหนตอนกลางคืนน่ะก็ต้องระมัดระวังไม่รู้เหมือนกันว่าครั้งนั้นที่เข้าไปเนี่ยไปเจอกับอะไรมาก็ไม่รู้
ครับ
เออแต่แปลก
ครับ อืมใช่ครับแปลกมากเลยเหมือนเข้าเป็นแดนพิศวงเลย
นะ อ่า เออนะฮะก็ยังไปดูมาก็ยังอยู่ยังมีอยู่เหมือนเดิม
มันอยู่ครับ
อืมอืมอืม
ใช่ ทางก็ มันโหผมว่าไม่ไม่น่าไปอ่ะมันจะชำรุดแต่คนเดินอ่ะได้อยู่แต่คือขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปคือมันมันจะพังแหล่ไม่พังแหล่นะไอ้ไอ้ถนนปูนนั่นนะ
อ่า อ่าแต่ตอนนั้นที่เขาต้องเข้าไปเพราะว่าหมุดมันพาไปทางนั้นไง
ใช่ครับมองไม่เห็นมองไม่เห็นด้วยแหละ
เออ ครับครับโอเคโอเคคุณโจโจ้นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของส่งผิดนะ
ครับผม
อ่ะขอบคุณมากๆคุณโจโจ้ที่มาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกัน
ยินดีมากเลยครับพี่แจ๊ค
นะขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ